<laughs> โผดโพเนาะคนผู้เดียวกินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยสามถ้วย จะสร้างพี่ กากหมูยั่วๆ อืม เนื้อ เนื้อเน้นๆเลยนี่เนื้อ อืมครับ สด กากหมู สวัสดีจ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนสมองสุวรจ้า มื้อนี้สาวดาพามากินข้าวนอกบ้านจ้าพี่น้องจ้ามาใส่คนละครึ่งจ้าให้มันเกิดประโยชน์ <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆนะเนี่ยเรือเรือเป็นลำเลยพี่น้อง <laughs> เตี๋ยวเรือปอประทีปจ้ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้ะ โดยสาวดาพากินพาแซ่บจ้ะ สั่งไปแล้วพี่น้องหาเขาจะมาเสิร์ฟ ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้าก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้เส้นเล็ก เล็กเนื้อจ้ะ เล็กเนื้อทุกอย่างยั่วๆค่ะ นี่ อันนี้เส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่หมูโอ้ยเส้นหมี่เนื้อนะคะโทษ ว่าปากรวบพี่น้อง แล้วก็อันนี้เส้นเล็กหมูน้ำตก โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้อง ไปสั่งพิเศษไปเลยจ้ะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราชอบค่ะ ใส่ไปเลยกากหมู มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ้า ก่อนอื่นจะขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อแฟนคลับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศกับนอกประเทศแล้วก็พี่น้องสปปลาวจ้าขอบคุณเด้อหลายที่เข้ามารับชมคลิปจ้ามาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนำกันจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปจ้า นี่เส้นมีพี่น้อง มีเนื้อทุกอย่าง กล้องซูมเข้ามาเลยค่ะ คิดอยากกินจวดๆพี่น้อง เป็นจังใดพี่ ไปเลยค่ะคำแรกแหกมานพี่น้อง อืม กากหมูกากหมู อืม เสียงดังเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันติดถนนไงจ้ะ โต๊ะเพิ่นบ่ว่าง สิ รถแล่นอยู่วุ่นๆนะ ซิมก่อนปรุงเด้อพี่น้อง เอาพริกเผ็ดแห้งร้านหนึ่ง เผ็ดแห้งพี่น้อง ขอยสั่งเผ็ดมามัน สุดยอด ขออนุญาต เอาผสมด้วยพี่น้องมันเผ็ด นี่ อันนี้เส้นเส้นเล็กเล็กเนื้อแต่ว่าเอาบ่เผ็ดอันนี้สั่งบ่เผ็ด เนื้อตุ๋น เนื้อเปื่อย ตับ เหล็ก แมงวันกับจักมันจะใส่ ข้อยสั่งพิเศษเลยเด้พี่น้องถ้วยใหญ่ถ้วยน้อยข้อยกินบ่อิ่ม ข้อยว่าถ้วยใหญ่มัน มันคนง่ายอะก็ได้หลายกว่ากันเด้ข้อยว่า มักกินเนื้อพี่น้อง เขาเลยสั่งแต่เนื้อมา แต่ว่ามีหมูมาถ้วยหนึ่ง อยากอะสิ เนื้อ เนื้อเน้นๆเลยนี่เนื้อ อืมครับ สด กากหมู แซ่บ เสียดายพี่น้องขนมโคกเบิด เบิดละ อันนี้หมู ลองหมูก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเอาน้ำมาใส่ด้วยพี่น้องเด้อ น้ำมันแห้งหรอ แมงวันกะหลายหลายพี่น้อง
เราตื่นมาก็ไม่ร้องเลยร้องแล้วลูกนะ
ตับตับ
ร้องตื่นมาตอนนี้มันยาวอ่ะ ร้องปากว่าโอ้เท้าแม่ ไปเถอะ บอกที่ทำมาถือแบบลูก ไม่อยากดู มันไม่เรา อยากไปเราก็ไปได้ถ้าเราไม่ไป
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ ขอโจยซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอสิขอตัวไปกินตอนนอกเฟรมจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับคนที่เขามารับชมแล้วก็เขามาติดตามจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ข่อยแน่ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ